ว่า เป็นคำกริยา คือ แปลว่า พูด บอก เล่า พูด บอก เล่า เช่น เขาว่าบ้านนี้มีผีสิง ดุก็ได้ เช่น อย่าเสียงดังเดี๋ยวแม่ว่า ติ ตำหนิ เช่น ดีว่าแต่ ดีแต่ว่าคนอื่น ดีแต่ว่า ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ คำว่าว่า ต่อคือผสมกับคำอื่นมีมากหลายคำเลย เช่นว่ากรสด ว่ากล่าว ว่าการ ว่าขาน ว่าข้ามหัว ว่าส่งไป ว่าเข้านั่น แต่มันมีคำว่าว่าความเนี่ยเป็นภาษากฎหมายก็คือ ใช้ว่าต่างหรือแก้ต่างแทนคู่ความในคดี ว่าคนว่านะง่ายสอนง่ายมันก็ดีนะ ก็คือเชื่อฟังพวกว่าง่าย ว่าจ้างว่าด้วยว่าต่างว่าตามหลัง ไอ้ว่าตามหลังนี่ไม่ดีนะ เออคือกล่าวร้ายหรือนินทาผู้อื่นเมื่อเขาคล้อยหลังไปก็ว่าเขาตามหลัง อาการอย่างนี้มีเสมอ เช่นอยู่ในวงรับประทานอาหารทานด้วยกันเนี่ย แต่คนไหนลุกออกไปก่อน ก็คนที่นั่งทานก็สุมหัวว่าคนที่ลุกไปก่อน แต่มันมีอยู่สำนวนหนึ่งก็คือว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง อันนี้เป็นสำนวนที่มาจากเขาเรียกวรรณคดีไทยเลยนะ ที่จริงมันเป็นเรื่องราวของอินโดนีเซีย แต่เราก็ว่าเป็นวรรณคดีไทยแหละ เพราะว่าคนไทยแต่งแต่งเป็นกลอน เป็นกลอน เป็นกลอนละครไปรำได้ อีเหนา ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองก็คือเอ่ออีเหนาเนี่ย ไปว่าคนอื่น คนไปว่าค่อนผู้ชายที่พากันมาหลงรักนางบุษบา แต่เมื่อถึงคราวตนได้พบกับนางบุษบาเข้าจริงๆ ก็หลงรักนางเช่นเดียวกับชายคนอื่นๆเหมือนกัน จบเรื่องว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง ยังมีคำว่าว่าตัวอื่นอีก เช่นว่าที่ว่าเป็นฉากฉาก ว่าไปทำไมมีว่าไม่ได้ ว่าไม่ไว้หน้า ว่ายาก มันตรงกันข้ามกับว่าง่าย ว่าง่ายก็คือสอนง่าย ไอ้ว่ายากก็คือสอนยาก ว่าราชการ อ่ะ อันนี้ดี ตรวจราชการ ตรวจงานน่ะ และไอ้ว่าลับหลังมันก็พวกเดียวกับ ว่าตามหลังอะ ว่าลับหลัง ว่าก็คือคำพูดไง ว่าแล้วเชียวเป็น มันมีอยู่คำเนี่ยเนี่ย ว่าแล้วก็คือ เป็นคำเหมือนคำเปล่งออกมาเพื่อแสดงว่าตรงตามที่คาดคิดไว้ว่าแล้วเชียว ว่าเขาจะเบี้ยวก็เบี้ยวจริงๆถ้าว่าแล้วว่าอีกก็คือ พูด เท่าไหร่เท่าไหร่ ก็เหมือนเดิม ว่าแล้วว่าอีกว่าซ้ำว่าซาก ว่าวอน ว่าวอนเป็น คำแบบ คือคืออ้อนวอนว้าวอน ว่าส่งส่งว่า ว่าส่งส่งว่าเดชว่าส่งเดชเนี่ยพวกนี้ ก็คือพูดพล่อยๆไอ้พวกพูดพล่อยๆว่าส่งว่าส่งเดช ก็คือพูดไม่คิดพวกเนี้ย ว่าสาดเสียเทเสียก็เป็นสำนวนนะ เอ่อก็คือว่ากล่าวอย่างรุนแรงด่าว่า ด่าว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรงก็คือว่าสาดเสียเทเสียเลย ว่าใส่หน้าก็คือ ต่อว่าหรือ กล่าวซึ่งซึ่งหน้านี่แหละก็เรียกว่าว่าใส่หน้าว่าอะไรก็ว่าตามกันว่าเอาเองจบเรื่องคำว่าว่า ว่าแล้วว่าอีก ก็ ก็คือด่าแล้วด่าอีกนั่นแหละ ว่าแล้วว่าอีก หมด หมดเรื่องว่าสักที